เนี่ย นี่วิวนะ <coughs> บิวให้ป้าลูก ให้ป้าดื่มกุ้งไก่วะ มา เจน
ให้แม่
อย่าเย็ดน้องลูก
แล้วให้เนาะ เราให้ที่เราลูก มา
สารพัดได้ยังนะ <coughs> ปอมปุ้ยว่ะ มีทั้งลาบมีทั้งช่อง <laughs> มีทั้งผัก
เต้นตึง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 
เกิน
มาดินกุ้งไก่
<coughs> มาใส่กระเป๋าป้าบิว ใส่กระเป๋าป้านะกระเป๋าน้อยบ่มีเงินน่ะ
ต้นจะไหน
พับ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  พับพับพับไปหน่อยพับไปหน่อยพับไปหน่อยดูมันบลม
นี่ไปดินกุ้งไก่นี่ ไปยางเมื่อไป
พับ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  พับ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  เออฮะพับ ใส่เลย คนแพงป้าข้างใน
ป้าว่า
ใส่ป้า โอเคเยี่ยมมาก
ไปอีกดิ
เยี่ยม
ไปบ้า
<coughs>
ยิงด้วยกัน งาม แถว ทาน้ำมันให้ที่สิตาย เสกไปค่ะเสก ของนิดหน่อยนะกระแสแค่แค่ได้สิเป็นสิตาย บ่ได้คันทาดูมัน เออค่ะแม่ป่า ดูมันกับเฮ็ดแม่เมื่อยปากเฮ็ดโอ่ง เฮ็ด กระเป๋าแม่ เมื่อบ่ มันคือกันนะจ๊ะ
ถามเมื่อว่าจะเช้า
เออน้องบุญ เออสิลองเอาไม่นั่นนะไม่นั่นนะ
อืม
ปล่อยมันธรรมชาติ ใช่รถ
<coughs>
ดึงลาย ดึงลายเขา
อ๋อ เจ้าบ่าว
ไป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 
อืม
เอาได้ไหนวะ
เอาได้บอกว่าสองคน
เอาหลายๆช่องคนได้
ไปน่ะน้ำไผ่กันไป
เดินทางอยู่แล้วก็มาพี่
ใช่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่กันป่าเรา
ให้เอาเมื่อเลยเอานั่งวิวผู้เดียวนี่แหละพี่ดื้อ
เอาว่าเอาบิวคนเดียววะให้เอาบิวคนเดียววะ ฮะ <coughs> มันยังชมมาบ่แล้ว ตู้ห่าวเรา เมียห่าวเมื่อคืนยังบอกว่าอยู่
อย่าพามาเด้อ นี่กำลัง นักฮ้องกำลังขึ้นเวที
<coughs> น้องกำลังขึ้นเวทีบาดนี้ อ่ะเนาะ โอ้ เริ่มลังออกมาแล้วเนาะ แล้วแล้ววันนี้
บิวไปรอบุญไป ไป ไปค่ะ แล้วมาบอกเด้อ บอกว่าอยู่นี่เด้อ
จังได๋ <coughs> ใช่นะ ไปรอบุญ ไปรถไป กัน มาพ่อเป็นเมื่อพุ่นเด้อ
ไปเห็นก็ได้ บอกว่าอยู่นี่เด้อ ไป เอาดีมาเลย เออ
ไปชาได้ แล้วก็เมื่อแล้ว โอ้ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเปิดเพลงเนาะ ส่งไพ่บาดนี้ ปาลง
เจ้า เอา บัดนี้ก็คือสิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเนาะ หลังจากทางลูกไผ่หรือว่าหลานไผ่ได้ส่งบัตรส่งมาปู่ย่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้ว ทั้งพ่อปู่ทั้งแม่ย่าเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็นทั้งเจ้าคนลูกตา ทั้งสองกำสองพายเนาะ ที่ว่าได้
อ่ะ บาดนี้
มาร่วมเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ามาเป็นสักขีพยานให้แก่ทั้งลูกทั้งหลาน และก็พร้อมด้วยทั้งญาติพี่น้อง และก็เพื่อนสนิทมิตรสหายที่ว่าได้มาร่วมในงานสิริมงคลเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาฮอดจอดเถิงก็บ่อยากให้ฟ้าวกลับเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากให้ฟ้าวเมือง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทั้งเจ้าภาพเพิ่นนี่ก็ถือว่าทั้งเฮียสายสมรเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เต็มที่ว่าซั่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แต่ว่าทั้งเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าตั้งหน้าให้ทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธากับแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮานี้ก็ถือว่าขาดบกตกพร่องเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ละคนง่อยเลย
อาหารการกินบ่เพียงบ่พอก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อ ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าอาหารนี้ถือว่าทางเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะ มันเบิดก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเหลือก็ทางเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดหลายเนาะ
มันบ่เฮ็ดแซ่บติ
เอาก็ถือว่าเนาะ ก็ทางเจ้าภาพก็ถือว่าบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ทั้งพ่อดองทั้งแม่ดองเฮาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งพ่อดองทั้งแม่ดองเฮา ทั้งบ้านดอกคำป้อมเฮานี่ก็ถือว่าสุภาพเมือง่ายเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากสมบัติมาแล้วก็รับประทานอาหารเที่ยงนำกันอีกเทื่อนึง หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็สิได้พาทั้งพ่อแม่พี่น้องเบิกบานม่วนซื่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าส่งท้ายปีและก็รับท้ายปีพร้อมเนาะพี่น้อง รับปีใหม่
เริ่มเมื่อยแล้วไผก็เริ่มเมื่อยเลย
มื้อนี้ก็ถือว่า
แต่ละคนหน้าตา ตาแดงหมดแต่ละคน
แล้ว แต่ว่าเรื่องอายุนี่ก็เริ่มขึ้นมาอีกขีดหนึ่งเนาะ
แล้วหรอบ่ แล้วหรอบ่
แล้วคนบ้านคนยังเฮ็ดกินอยู่
เออ
ย่อเข่า
เจ้าเจ้า อันผู้ใดมีลูกมีหลานก็ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้ปั่นกันแน่ อันแต่ว่าทั้งโฆษกนี่ก็ยังบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อก็อยากได้ลูกไผ่คือกันเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> ไว้ปั่นโฆษกเด้อพี่น้องน้องกระป๋อง
ใช่นะ ใช่ เฮ้ย
เอาบัดนี้ก็ถือว่า
บอกยังลายผู้ข้างหลังน่ะตา
เจ้าภาพเจ้าพี่น้องเนาะเจ้าภาพทั้งฝ่ายหญิงและก็ถือว่าทั้งเจ้าภาพทั้งฝ่ายชาย เนาะ ก็ถือว่าได้เสร็จสิ้นแล้วทั้งด้านในหรือว่าทั้ง ด้านหลังเวทีนะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิได้เสร็จสิ้นทั้งเจ้าภาพ เจ้าภาพทั้งสองฝ่ายนะพี่น้องเนาะเจ้าภาพทั้งฝ่ายหญิงและก็เจ้าภาพทั้งฝ่ายชายนะพี่น้องเด้อ เนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามา ขอแสดงความ ยินดีนำทั้งคู่สมรสใหม่เนาะดูว่าสิเป็นทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าว เนาะ
ฮะ
มื้อนี้ก็ถือว่า
น้ำกันไป
คนอันทางไหนยังบ่ทันได้แล้วคักคุณว่า <laughs> แล้วไป
ยันหมูว่าอะไร
เอาไปนี่ก็
ยันหมูว่าว่า
ขอเชิญทั้งเจ้าภาพ นะ เจ้าภาพทั้งฝ่ายหญิงและก็เจ้าภาพทั้งฝ่ายชาย เอาทั้งเจ้าภาพนะพี่น้องเนาะ ทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเพิ่นนั่นนะพี่น้องเนาะหรือว่าทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็มาคือกันนะพี่น้องเด้อ หอบนี้ก็ถือว่าจะเป็นรอบความเป็นเกียรติให้แก่ทั้งเจ้าภาพทั้งสองกับทั้งสองฝ่าย แล้วก็พร้อมด้วยทั้งครูสมรสใหม่ทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะ เพื่อที่ได้วันนี้หรือว่ามื้อนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่ได้เป็นฝั่งเป็นฝานี่โอ้ยทั้งเจ้าบ่าวนี่ก็ลงทุนบ่ได้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ว้าได้เห็นไก่เลย
ซื้อบัตรเติมเงินโทรหานี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อเพื่อที่ได้เป็นลูกเป็นเมียนี่ก็ได้ <laughs> อันเจ้าสาวก็คือกันเพื่อที่ได้นี่ก็บ่แม่นธรรมดาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เจ้า เอาบัดนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องบรรดาท่านทั้งเจ้าภาพทั้งมือสองกำสองพายนะพี่น้องเนาะเจ้าภาพทั้งสองกำสองพายนะพี่น้องเด้อเบิกบานบนชื่อน้ำกัน กำลังวงสามัคคีเนาะฮอบนี้ก็ถือว่าพิเศษพิเศษให้ ทั้ง เจ้าบ่าวเจ้าสาวแน่เด้อพี่น้องเด้อเบิกบานบนชื่อน้ำกัน อันยับมาทางนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าภาพเนาะเจ้าภาพทั้งฝ่ายหญิงและก็เจ้าภาพทั้งฝ่ายชายเอาสกัดจักรอพี่น้อง ระวังถึง ຖືວ່າກັບບ້ານກັບຊ່ອງເດີນທາງດ້ວຍຄວາມຕະຫຼອດປອດໄພເດີ ແລ້ວກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ສຳລັບປີ 2026 ນີ້ ຂໍໃຫ້ທັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ເມືອເຮືອນເຮົາບາດນີ້
ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ຕ້ອງມີແຕ່ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂອ້ຍ ຍົກເລີຍທາງນີ້ເລີຍ.
ຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນພັນ ນອນພັນ ຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນເດີເຈ້ເດີ ເງິນເບິດບໍ່ໃຫ້ຂາດແຄນ ເງິນແສນບໍ່ໃຫ້ຂາດບາດ ເງິນລ້ານຢ່າສູ່ໄດ້ຂາດກະເປົາ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ສິ້ນ ສິ້ນມາ
ຂອບຄຸນຂອບໃຈນຳຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັນທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ທຸກໂຕະທຸກຕັ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼືວ່າຊິເປັນທາງຍາດສະໜິດມິດສະຫາຍ
ມາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ
ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ມາຮ່ວມໃນງານສິລິມົງຄົນວັນນີ້ ກໍຖືວ່າມາຮອດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງທີມງານຂ້າພະເຈົ້າທາງໂຄສົກກໍຊິໄດ້ຂໍພັກຜ່ອນ ເມື່ອຄືນນີ້ກໍຈົນຢາກແຈ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບັດນີ້ກໍມີແຕ່ເປີດເພງເປີດລຳຍ່ອຍ
ເມືອບາດນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບັນຍາກາດເນາະ ມອບໃຫ້ທາງພີ່ນ້ອງທີ່ເດີນທາງມາຈາກທາງເຊໂນແດ່ ແລ້ວກໍມາຈາກທາງນະຄອນໄກສອນ
ຖອດເສື້ອລະຍາຍນະ
ຈອດເຖິງກະເຊີນຮັບປະທານອາຫານທ່ຽງໃຫ້ແຊບໆກັບພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບທາງເຈົ້າພາບ. ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າທາງເຈົ້າພາບເຮົານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ບົກເປັນຂາດ ບໍ່ໄດ້ຂາດ
ໂອ້ ເວລາເຫັນມຸງນຳກັນວ່າມາຕົກໃຈເບິດພຸ້ນນະ ເບິດຂາງົວຂາໜຶ່ງ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເບິດຂາ ແລ້ວກໍກິນເບິດທຸກຄົນ ຍັງກໍໂຕໜຶ່ງຢູ່ຕິ.
ແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງທັງ
ຂົ້ວອັນນ່າ ຊີ້ນງົວໃຫ້ກິນກັບບໍ່ສຸກເລີຍ ພ້າວເພິ່ນວ່າ ຍົກເພື່ອປາດເນາະ ປາດຂົ້ວອີກ.
ມີແຕ່ຜູ້ສາວ
ຮູ້ຢູ່ຊິ ຊິມາຢຽບຕິ. ບໍ່ແມ່ແປ້ງຢູ່ ໄວ້ຜູ້ເຮັດກິນນີ້ຫິວນອນບໍ່ວະ.
ເຕັມໝາກເຕັມໜ່ວຍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເມືອແລ້ວບາດນີ້ ຕອນມາຄືຫ້າວຢູ່ ບັດເມືອຄືລອຍແທ້ນີ້ ແບບເມື່ອຄືນນີ້ເລີຍ. ຂີ້ຝຸ່ນກໍພໍຂີ້ຝຸ່ນບາດນີ້. ເຮີ້ຍ ເງິນເຈົ້າສາວເຫ່ຍໃບແດງນັ້ນ ຫ້ວຍ ເກັບບໍ່ໄດ້ບອກເດ້ເຮີ້ຍ. <laughs> ຢ່າແກລ້ງຫຼາຍເດ້ເງິນໃບແດງນະ.
ເອົາພື້ນຄ້ອນ ຫົວລາຍກໍຊິຕັ້ງເຫ່ຍບາດ. ໃສ່ຫົວລາຍມາຕັ້ງຊິເຫ່ຍ.
ຫຼືວ່າຫຼາຍແລ້ວນີ້ ໄອ້ນ້ອງໄປສົ່ງຂຶ້ນບ້ານເນາະ. ຍໍຂາຂຶ້ນສູງໆນີ້ເດີ ຢ່າແຕະຫຼາຍຂີ້ດິນນັ້ນ. ເຫັນວ່າຂາອ່ອນກະ ยกขาบ่อยากขึ้นนะแต่ละคนนี่ เบิ่งช่วงนี่
มันลอยได้
เบิ่งว่าคนกุ้ม
มันตูมันเอาแว่นใส่งอนนะ เห็นบ่
นี่นะ มุงกลางนี่ เริ่มขาอ่อนมาแล้ว มุงกลางนี่
ถูไปติ
ถูไป โอ้ พากันกลับแล้วบาดนี้ ยายเมื่อยเลย ขึ้นอีกหน่อยมาชูม ปุ๊บมาไวได้นี่
ค่อยเดินสิ
ย่างเมือเอารถจักรเฮือนแม่ตู้ก่อน สิได้เมือนอนก่อน บาดนี้เมืองีบก่อน
แม่ก็ไปผู้แม่นะ ไปผู้แม่
ขากลับมาบาดนี้เนาะ
แม่นอยู่บ่ ข่อยก็มีผู้เดียวเนาะ แม่นอยู่บ่ ข่อยก็มีผู้เดียวนู่น บ่ได้ บ่ได้ปิดได้
โอ้ เจ้าสาวตอนไป ย่างก่อนหมู่ ตอนเมือโลดยืน ฮะ ก่อนบ่ เอาเลยว่าอยู่ เริ่มขาอ่อนน่ะ เริ่มมันว่าเตะขี้ดินไปแล้วมันง่ายทางหน้านะ รถใหญ่เด้อ รถใหญ่เด้อ มาพี้เด้อ มาพี้เด้อ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ ขาอ่อน
กลับบ้านก่อน บ้านไผบ้านมัน
ตู้ก็ถิ่มหมดเสื้อนะ เสื้อเหี้ยเสื้อซะ ทำบ่เจ็บนั่นนี่แม่นพากันถอดเกิบแล้วเนาะ มึงชกนี่ เมื่อยหนึ่ง ดีแต่ว่าบ่ไกล ถ้าบ่ไกลเฮ้ย ตอนนั้นก็เอิ้นทักผู้ ถามกันช่วงกันไปหน้าบาดนี่ เพิ่นน่ะม่วนชื่นกันเขาอะไรกันยังไม่ได้ย่าง ย่างมานี่ก็ยังพอแห้งยังช่วยกันไปหน้าอีก ผู้
ป้อมลายเนาะ ไม่ได้เป็นป้อมมาเลยเนาะ โอ้ย ให้เขาแล้วลงเลยกันเนาะ แม่นบ่ติ เฮาผู้เดียวติ บ่แม่นติ
ทางนี้ก็ เฮ้ย เก็บตู้หน้ายังบ่ได้เก็บเต็นท์เก็บยังบ่ได้
ตากแดด หน้าตาเขาผู้อยู่น่ะ มาแดดมาในแดด
เฮ้ยอ้วนรถเธอน่ะนี่วะ เราไปพุ่นก่อนไป ไปกินน้ำกินน้ำก่อนไป
แล้วไผอยู่ทางไหนสุด
หืม
ฮะ
โอ้ เมื่อยแท้นี่ โอ้
สองกับสองไผ่วะ สองกับสองไผ่ก็เลยหิวนะ สองกับสองไผ่เด้ เฮาบ่มี เฮาบ่มี
ไผ่อะไร
มีกับมีไผ่ ไผ่แม่วีนะ
เป็นเนี่ยนะ
แล้วเพิ่นมาบ่น่ะ อาแม่นบ่ เพิ่นมาได้ หลังเพิ่นน่ะ
กินข้าวยังไม่ล้างมือยันหมูมาปะ
เรายุ่งหลังไง ยุ่งหลังผู้ พากันขึ้นไปทางเรือ พากันไปกินเฟอเด้
กินเฟอ
พากันไปกินเฟอ
บอก
นั่งเด้อ สาเด้อ ตั้งเฮือนเอาเด้อ
อ๋อ ได้กินมะ บอกแม่พิงกินเด้อ เออ มาเด้อ เมื่อยนี่ ขาอ่อน ฮะ แบตเบิด
อยากหักเลยนะ
เมื่อย ปวดแข้งย่างมาบาดนี่ นั่งก่อนให้นั่งก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวสิเมื่อยสั่นกะ
แม่บ้านแม่ครัวเขาเก็บเสร็จแล้วติ
โอ้โห ลองถ้วยลองบวงเก็บบ่ละ
เอาแล้วไปนะ
เอามาแต่นั่งชะเมื่อยแล้วบาด
ไก่ซ้ำเพิ่นละ เพิ่นบ่เคยย่างดอก ไก่ซ้ำเพิ่นละ
บ่ย่างไปย่างมาเลย
ลบแต่เช้า ลบกลางเว็น หากันได้สี่รอบ
เทคนิคกันนะ เปิดเพลงสลบไปเลยเนาะแต่ละคน
พุ่นน่ะ ยอมแพ้บ่ ยังเอาลงมาอยู่
ฮะ
แต่ขวดเปล่าเราเก็บ
โอ้ ยอมแน่บาดนี่
แต่บ่เป่าก็บ่กินแล้วที่เมื่อยแล้ว ยังอยู่เนาะน่ะ บ่ได้เป่าเด้
ยอมแน่ ยอมแน่บาดนี่
แล้วเขาจะลองอีกบ่แรง
เจอปีใหม่เนาะ ทักมาหน่อย ไม่นะ ขวดซีนตอนใหญ่ยังไม่ได้แดกกลืนเลย
เขาขัวลง มันเล่าเขานั่น มันบางไง
เขาก็จะคือว่าให้ถ่ายก็คือเมื่อเฮ็ดเมี่ยง
แม่เงินไหนนะก็จะได้มันเฮีย
เฮ็ดเมี่ยงเพื่อแต่ง
<laughs> มาละตีไผ่ละเฮ้ยไผ่กามืดมืดเบิดเลยเมื่อย พระสัตว์ห้อยพี่น้องเลยเนาะ แต่คลิปนี้กะสีประมาณนี้ก่อน มีแต่ว่าทางสบุญ ใช่ขอตัว เบิ่งน้ำมนต์กูจักหน่อยเนาะ ถ้าบ่มีหยังก็สิได้เมื่อก่อนบ่แรงสิลงมาใหม่ แมลงมีหยังจังว่ากันแมลงบ่ได้วันนี้ สลองก้อยนางมาแมลงนี่ ว่าขี้เกียจได้ห่าวซะเลย
ลบมันเดี๋ยวติ เออสลบมันเลย
อยากเต้นดีบ่
กระโตนี่
มันจะบอกว่าขาสิบ่ตีงนะได้
เปิดก็เต้นแล้วเนาะ
บ่ได้เต้นไผแล้ว ตัวนอนกอบกอบเนาะ ผมก็อยากเต้นอยู่ ใช่อันชาวโวนั่นน่ะ มัวเราคือออกกันมาน่ะ
แล้วท่านอยากมา
เราทำอย่างมา เราถึงกันอย่างมา โอเคพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนฮอดซานทางไผเฮาแล้วเนาะโดยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปลาลูก FC ทุกทุกคนเนาะโดย